ชอบอยู่ตามสถานที่ที่ส่วน,นามากมักจะเป็นที่น่ากลัวละมากกว่าสถานที่สงัดอย่างน้อยให้เป็นสถานที่สงัดถึงไม่น่ากลัวก็ให้เป็นสถานที่สงัดห่างจากหมู่บ้านประมาณสามสี่กิโลสองกิโลแต่ส่วนอยู่ในถ้ำในอะไรนี่ไม่แน่บางทีต้องหกเจ็ดแปดกิโลก็มีถ้าแปดกิโลมันก็สองร้อยเส้น แล้วแต่ถ้ำมันอยู่ห่างจกหมู่บ้านสถานที่อยู่เหมาะสมน,นั้นอยู่อ่างจำหมู่บ้านขนาดไหนก็อยู่อย่างนั้นแหละด,ดีการภาวนาที่ตะกี้นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอะไรีย่ยวกับเรื่องผู้พาดําเนินข้งพุทธกาลกับผู้ทธเจ้าพาดาเนินอยู่สถานที่ต่าง สาวกได้แบบฉบับจากพระพุทธเจ้าแล้วก็สาวกก็พาดําเนินพาดําเนินมาเรื่อยๆด้วยแล้วก็มาขาดว่าขาดตอนในสมัยปัจจุบันนี่ก็มีหลวงปู่มั่นท่านมีท่านพาดําเนินอย่างนั้นนะนั่นล้ำพังพวกเราเรียนมาเนี่ยผมพูดจริงสำหรับผมเองนี่ผมยอมรับเลย <c oughs> ว่าไม่เป็นท่าเรียนจามาแต่วิธีปฏิบัติไม่รู้จะปฏิบัติยังไงนี่จำพันนะ <c oughs> ต้องมีผู้พาดาเนินคือเห็นด้วยตาของเราท่านทํำยังไงเช่นอย่างทุดงข้อน,นี้ส่วนพระวินัยนะท่านบอกวาชัดแล้วรู้ทุกคนเคลื่อนไม่ได้พระวินยัยปรับโทษต้องเข้มงวดขวดขันแล้วก็มีผู้ปฏิบัติมีผู้ต่างองต่างรักษากันอยู่แบบเดียวกันฉบับเดียวกันส่วนธรรมนั้นเป็นของละเอียดมากยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ไม่บังคับผู้ใดด้วยแล้วแต่ใครสมัครใจอยากจะทําจะบําเพ็ญธรรม สมาธิภาวนาอย่างนี้จะทำยังไงต่องไงก็มันเป็นเรื่องของอัตยาสายัยของแต่ละบุคคลไม่บังคับเหมือนพระวินัยที <c oughs> นี้เราก็ไม่รู้ <c oughs> เห็นบินธมรมดาเป็นวัดเนี่ยเราก็บินธารรมดาธรรมดาเวลาท่านพาไปเป็นอีกอย่างโอ้มีกฎมีระเบียบเรียบเหมือนกับต่างองค์ต่างเดินโยกมไปเลยนะ <c oughs> ไม่มีเรื่องจะคุยกันอะไรนี ตาองต่างทำหน้าที่ของตัวไปมีกี่องค์ก็ตามนั่นเราก็ไปเห็นด้วยตาของเราตาองค์ต่าง,ง,างเหมือนกับเดินจงกรมไปละกี่องคก็ตามไม่ได้มีพูดมีคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยว่าหนึ่งว่าไปคนเดียวท่านนำหน้านี่ก็เป็นเป็นเขาเนี่ยท่านพาอยู่ให้เห็นดูป่าเป็นยังไงเช่นมัดป่าหรือสานที่ป่าคนต้นไม้ท่านก็พาอยู่เนี่ย เราก็เห็นอ๋ออยู่บนต้นไม้ท่านอยู่อย่างนี้ปา่าช้าท่านก็พาอยู่นะคต้ทน,ทนไม้ก็พาอยู่ในป่าในถ้าที่ไหนท่านพาอยู่้ะหมดมันก็รู้ก็รู้รู้เนี่ยเมื่อเห็นผู้ดําเนินเป็นแบบฉบับแล้วเห็นด้วยตาได้ย,ยินด้วยหูแล้วมันก็มาเป็นหลักฐานพยายนดืนันในประยัติที่เราเรียนมาอ๋อเราเรียนมันท่านว่าอย่างนั้นที่เาท่านปฏ,ปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้เข้ากับอย่างนั้นนั่นแน่ใจ ปฏิญาตเป็นตรเราจำมาเฉยเราเอาความแน่ใจไม่ได้นะต้องมีผู้พาดําเนินเนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละเมื่อตนตรงไหนที่ท่านพาดําเนินแล้วก็ตายใจตายใจว่าแน่ใจถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนี่เราก็ยึดยึดเป็นหลัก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 นี่แหละที่บอกไปทุกษาอบรมครูบาอาจารย์ทางทางด้านตาก็เห็นทางหูก็ฟังท่านพูดเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วก็ฟัง ทางด้านจิตใจก็ภาวนาท่านก็สอนแล้วทำเนี่ยนี่มีผู้ทุนหนึ่งมีผู้มีผู้พาดําเนินหลวงปู่มั่นนี่เป็นจึงจึงยกให้ว่าเป็นอาจารย์เอกในสมัยปัจจุบันในสมัยปัจจุบันคือหาที่ต้องติดไม่ได้เลยนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดื้อที่สุดแหละแต่ไม่ใช่ดื้อแบบอะไรคือดื้อหาเหตุหาผล กลัวก็ไม่กลัวเนี่ยเอาจนให้ได้เหตุได้ผลนั่นเราดื้อหาเหตุหาผลต่างหากนะอาจารย์คนทั้งหลายว่าถ้าอาจารย์มั่นนี้ดุมากนะเอา,า,เาขยับเลยนะั่นฟังที่เป็นจริงผมหัวใจผมนะผมยังไม่ลืมที่มีพระองค์หนึ่งท่านมาจากบ้านนามนซึ่งเป็นสถานที่หลวงปู่ม,มั่นท่านอยู่ตอนนั้นผมจะไปหาท่านผมยังไม่ไปไม่ถึงประพักที่ที่หนองคายจะเตรียมแล้วจะไปแต่ยังไม่ได้กําหนดเวลาเวลาวัน ก็ยังธรรมดาอยู่พอพระท่านมาจากวัดบ้านนำนมนมาพักอยู่วัดเดียวกันถามท่านนั้นบอกว่ามาจากสำนักหลวงปู่มัน่นท่านนี่คึกคักขึ้นเลยอ้าวะไงว่างไงว่าะไระวะก็ได้ทราบว่าท่านหลวงปู่มั่นนี่ท่านดุจริงจริงจังๆใช่ไหมว่าท่านเด็ดมากดุมากใช่ไหมโอ้ยไม่มีสงสัยเรือ่องนี้ว่างัันนะอย่าว่าแต่เด็ดแต่ดุเลยวะพอไล่นี้จะวัดท่านไล่นี้เลยท่านไม่อยู่ ทั้งนี้คึกคักเลยนั่นแบง้ยมันนะคือหมายถึงว่าเอาตัวเจ้าของนี่เป็นพยานเลยเอา้าท่านจะดูเรื่องเหตุผลก,กลไกอะไรให้เราได้ยินในห,หูของเราเพราะว่าท่านอาจารย์มั่นนี้ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กพอรู้สักรู้ยังสามารถได้ทราบกิจยคุณกิกกกกกทิาศา์วิตยคุณท่านแล้วแล้วท่านจะดูดาา่าว่ากล่าวหรือขับไล่สายสงใครด้วยหาเหตุผลไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้นั่นเรายึดเอาข้อนี้แหละ เรางั้นเราจะต้องไปหาท่านในเร็วๆนี้เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็เตรียมจริงๆไปเอาท่านจะว่า,างไงให้เห็นให้เห็นต่อหน้าต่อตาจะพูดว่าท่านจะขับไล่นี่ก็ให้เราเนี่ยเป็นองค์หนึ่งให้ท่านเห็นมาขับไล่ด้วยเหตุผลอ,อะไรด้วยลหลักธรรมหลักวิัยข้อใดนัผครูบาอาจารย์ในขนาดน,นี้ท่านจะไปดูด่าว่ากล่าวใครก็อใครด้วยอารมณ์เมือ่อกำนนจทั้งความโทสะโมหกิเลสมาใช้นี่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยยังไงเราจะต้องเหชิญต่อไปจริง ไปก็เอาจริงๆอย่างที่คยเล่าให้ฟังอ่ะโวกเรานี่คนเรานี่สอแสดงหาอะไรมันเจอนั่นนะไปก็ส้วงซ่อมส้างซ่อมสร้างกลางคืนเนี่ยไปถึงท่านท่านกัาลังเดินยังกรมอยู่ข้างสลาเล็กๆสลาเหล่านั้นท่านกั้นห้องอยู่ห้องนั้นแหละห้องที่เราไปแอบฟังท่านสวดมน่ะห้อออมันดื้อไปนั้นนะพระองค์นี่นะมันดื้อซอกแซกไอ้แล้วฝนดื้อหายแล้วผลไม่ใช่ดื้อแบี้นี่เราไป ก็กลางคืนมองไม่เห็นเขาบอกทางแล้วให้ไปตามทางนี้แหละแล้วแล้วไปนี่จะถึงวัดเลยเพราะทางมันโอ้ยมันพอเป็นดัานๆเนี่ยแล้วก็ไปพอไปก็ไปถึงจริงๆไปสลาอีนนี่มันเป็นสลาหรือเป็นกุฏินะถ้าเป็นกุฏิกุฏิกรรมฐา,านนี่น่าจะโตเกินไปนึกในใจถ้าเป็นสลาก็ดุ้มจะเล็กม uh huh. ที่นี่มันคาดไม่ถูกความจริงมันเป็นสลา ท่านกั้นห้องอยู่แล้วเดินยังคงอยู่ข้างสลาดเราก็เดินช่วงสามช่วงสามไปัลน <laughs> ท่านท่านเห็นเราก่อนนี่ท่านก็ยืนนี่พอเราเดินยุใกล้ๆนี่นะแต่มันไม่เห็นกลางคืนเนี่ย <laughs> เราเดินไปตรงนั้นแหละเป็นหน้าสลาดใครมานี่ท่านว่างั้นอันนี้ก็กผมก็ว่าง,งั้นและเนี่ยท่านเอาเรานั่นนี่นะเพราะว่ากับผมอันผมผมนี่มันแม้แต่คนหัวล้านมันก็มี <laughs> <laughs> ตรงที่มันไม่ล้านฟังที่อานี้แย่ไหไดอยไหม อันน um, ั át, ้นผมผมเนี่ยตั้งแต่คนหัวร้านมันยังมีตรงที่มันไม่ร้านนั่นหาที่แยกได้ตรงไหนคือตรงที่มันไม่ล้านมันมีผมใช่ไหมคนคนหัวร้านตรงร้านมันไม่มี่ันพูดฟังสิโอ้ยเราเป็นนี่กับปับแกะใหม่ไว้กับผมคือพระมหาบัวก็ยังงั้นเี่สิถึงว่างันมันถึงจะรุ่นเดิมรุ่นแล้วนี่ผมผมโอ้ยเอาแล้วนะเอาแล้วเอาแล้วที่ดีเอาแล้วมันฟังในใจวิวมันถึงใจนะมันไม่มีเลยเรื่องเรื่องที่ว่าจะมีอะไรในใจเป็นเรื่องของกิเลสเรื่องอะไรนี่นะ มันถึงใจเรื่องทานะนี่เริ่มเริ่มแล้วว่านี่เที่ท่านดูท่านดูอย่างนี้เองความหมายว่างั้นนะก็ความหมายของเราอันผมผม <c oughs> โอ้ยเรายังไม่ลืมเลยเพราะอัน <c oughs> ท่านก,ทานก็ท่านก็ออกจากนี้ขึ้นไปไปจุดตะเกียงตะเกียงมีแก้วครอบเล็กๆมันเหมือนดอกบัวแก้วครอบเนี่ยมันเหมือนดอกบัวเนี่ยเล็กๆมีใส่จุดเพ พอได้ยินเสียงท่านขู่เรางั้นผ้าเนีนที่เดินยังกงอยู่นั้นก็หลังไหลมาสิ <laughs> มากลท่านท่านพอท่านจุดไฟแล้วพาขึ้นมานี่เราก็ได้ประดนุกหนึ่งแล้วนะที่วานผมผมนี่นะจากนั้นมา่เสียงท่านแผดอะไรอะไรนียฟังเอาให้ถึงใจนะท่านดูเรื่องอะไรอะไรนี่ยเพราะก็เร,ะเราฟังเพื่อเพื่อทําแท้ๆอยู่แบบกลัวมากนะเรื่องกลัวอันหนึ่งกลัวอันหนึ่งไม่กลัว อันหนึ่งกลัวก็เป็นนิสัยของคนเราธรรมาดาเรื่องความชุ่มือนตัวมากมันก็ต้องกลัวมากคนเราอืกลัวไหมท่านจะไหวยอย่างนั้นท่านจะวางยังไงถ้าต้องการเหตุผลเรื่ยจริงนอกความกลัวมันก็ลดลงความต้องการเหตุผลนี่จะดุหรือไม่ดุก็ตามจะเอาตรงนั้นเนี่ยให้อยู่ไปอยู่ไปก่อนก่นรู้นิสัยของท่านเรื่อยไม่ใช่นิสัยนะั้นรู้เรื่องทําเรื่องวินยัยท่านเอาออกสแสดงต่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนี่มันก็ลงใจ จนกระทั่งถึงหาที่หาหาที่นั่นมาได้แล้วมีแต่ความลับความบุบุญถ้าท่านไม่ดูไม่สวายไปแล้วนะดูนานๆไปถ้าวันไหนท่านวันท่านดูมากแล้วนั่น่ะธรรมะออกเต็มเม็ดเต็มเหมยเลยดูมากเท่าไรยิ่งมีแต่ธรรมะล้วนๆล้วนๆเต็มเม็ดเต็มเหมยเลยหรือว่าเป็นยอดธรรมยอดธรรมออกมาถ้าพูดธรรมดาก็เป็นอย่างถ้าเสียงแผดขึ้นเปียงเปียงแล้วนั่นละมีแต่ธรรมล้วนโอ้ย่างนี้เองที่ท่านเหวอ ที่คนว่าท่านดุท่านดุอย่างนี้เอ๊ะเนี่ยแล้วก็จับอบอกจอากนี่เแล้วพูดถึงเรื่องครูบาอาจารย์ที่ที่เด็ดนนะเราไปถึงท่านเลยเถอะเราเป็นคนประเภทนั่นเนี่ยวัดดื้อก็ดืออ้จริงๆดื้อทุกอย่างจนกระทั่งหาที่แย้งมันได้ที่ขัดใจเ,เรื่องขัดกับทรรมนี้อะไรข้อไหนก็ไหนไม่ได้แล้วลงที่นี่ลงเต็มที่เลยเหมือนพาท่านพาดำเนิน นสถานที่ท่านก็พาอยู่นะอยู่ในป่างั้นงมาแล้วนะท่านยังโดดเข้าไปอยู่ในลึกๆอีกนะทีห้าหกหลังขาเรือนท่านไปอยู่พวกเราก็อยู่ในป่าธรรมดาเนี่ยกับท่านนะท่านยังเข้าไปอยู่ในป่าลึกอีกนะท่านหาอยู่ที่สบายๆในการภาวนาของท่านการขบการฉันกับคนป่าป่าจะว่าไงพี่นายที่ท่านไม่ได้คํานึงคํานวณถึงเรื่องอาหารการขบการฉันท่านคานึงถึงเรื่องความสะดวกสบาย ในการบำเพ็ญธรรมรของท่านเป็นไปตามเวลาเวลาทั้งท่าทั้งขันก็เป็นไปตามเวลาเวลาไม่ต้องหนักเหนื่อยเมือ่อยล้าโดยหายเห็นนับหาเหู่แล้วผลไม่ได้นี่ก็เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นลําดับลำดับมา <c oughs> มหมายถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านท่าดําเนินท่านดำเนินนะลำพังเราไม่ได้เลือกถ้าได้เลือกผมจะไปหาท่านทําไมผมก็เรียนเป็นมหาแล้วนี่เรียนเป็นมหาก็ท่านก็บอกท่านถึงนิพพานแล้วใช่ไหมแหะ แล้ววกเยนไปหาผมผมผมทําไมล่ะท่านเคเราทำไมใช่ไหมนั่นก็เพราะว่าเราเรียนมาแล้วมันจําได้แต่ชื่อวิธีการปฏิบัตินี่มันมันทําไม่เป็นภาคปฏิบัติกินทํำยังไงมันไม่เข้าใจจะพระมีแต่ภาคทฤษฎีคือความจาเฉยๆเนี่ยเวลาแปถึงท่านแล้วมันถึงได้ลงใจลงใจลงใจเพราะหลับทมหลัวิีันเราก็เรียนมาแล้วมันก็เข้าก็เข้าถึงการพักทักทักที่ท่านปฏิบัติตรงไหนเข้ากับ หลักธรรมหล่านั้นข้อใดข้อใดมันก็วิ่งถึงกันปั๊บปั๊บปั๊บป๊บเลยทีนี้มันก็ลงใจเนี่ยดีกว่าครูบาอาจารย์ที่พาดาเนินเป็นอย่างนี้ในครั้งพ,พุทธการก็พระพุทธเจ้าพาดาเนินเองแนะนำต่างสอนพานี้สอนตั้งแต่ทำล้วนๆเดียวไล่เข้าป่าเข้า,าเขาเขาออกมาแล้วก็ถามเอตถามผลดังที่พระท่านนัก ถามปัญหาหรืออะไรอย่างนี้ปัญหาของพระที่มาทูลถามพระเจ้ามีแต่ปัญหาภาคปฏิบัตินะเพราะแต่ก่อนยังไม่มีคัมภีร์ไบาลานจนพระพุทธเจ้าปฏิพานไปตั้งหลายร้อยปีนะท่านผู้มีความเฉลียวฉลาดท่านจะคิดขึ้นมาได้ว่าหากว่าพระลระาหาันทั้งหลายที่ผู้มีความเชี่ยวชาญนัน้นทำภาคปฏิบัตินี้สิ้นไปสูญไปแล้วจะทํำยังไง จะไม่มีร่องรอยให้กุลบุตรสุท้าภยหลังได้ยึดเป็นก็ติตัวอ,อย่างบ้างเลยนั่นท่านทีงให้ระจดจารึกอันนั้นเนี่ยศาสนาล่วงไปตั้งเท่าไหร่นะลืมแล้วละท่้งสามสี่ร้อยปีที่ไหนสามร้อยปีเออนั่นนะนั่นแหละ,ละท่านถึงได้ประจดจารึกออกมา <c oughs> ทีนี้การ,รจดจารึกได้หลักได้เกณฑ์มาแล้วนั่นนะเป็นที่พอใจแล้วส่วนความลึกตื้นหนาบางของผู้ประจดจารึกนั้นมันเป็นอีกประเภทหนึ่ง <c oughs> คือถ้าว่า คนเราธรรมดาสามัญชนเนี่ยไปจดจารึกเอาหลักทมหลักวินัยของพระพุทธเจ้ามาก็จะได้ตามคําบอกเล่านั่นมาก็ยังดีเพราะเป็นแบบเป็นฉบับถ้าหากว่าเป็นเช่นผ้าระหันท่านไปจดจารึกออกมาเนี่ท่านเหล่านี้จะได้หมดทั้งหลักแก้วหล,ลักฝอยหิ่งก้านสาขาดอกใบได้มาหมดเลยเพราะพระอรหันท่านไม่เหมือนทุกทุยคนธรรมดา พอพูดถึงปั๊บคนนั้นพระอรหันท่านมันจะวิ่งถึงกันหมดเลยในธรรททั้งหลายเพียงออกแยกเดียวเท่านั้นแหละมันเหมือนกับเราจับเทวันเนี่ยพอเราจับต้นไม้กระตุกทีเดียวเท่านี้มันยอดมันไปที่ไหนมันเลื้อยไปไหนไกลขนาดไหนมันจะกระเทือนไปหมดเทวัน่านั้นเนี่ยกระตุกตรงจุดเดียวเท่านั้นนี่พระอรหันท่านก็เหมือนกันเพราะความเป็นพระอรหันท่ามีความเชี่ยวชาญในหลักความจริงทั้งหลายมากทีเดียวเพียง ได้หัวข้อมาเป็นทางเนี้ยมันจะเป็นขั้นแต่ขั้นแหน่งไปเรื่อยๆเลยซึมทราบซึมทราบซึมทราบไปถึงความจริงทั้งหลายมียังไงไงมันวิ่งไปถึงกันหมดนั่นแหละท่านผู้จดจะนิบเป็นพระหรหันถ้าเป็นเนพระหรหันแล้วจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอะไรก็ตามเมื่อสรุุลงมาแล้วหลักฐานอันถูกต้องแม่นยำนี่ท่านท่านจดมาแล้วนี่นี่ที่ว่าแปดหมื่นสิบพันม่ทำอาขัเนี่ย เดี๋วตรวจมาแล้วเป็นหลักฐานพอประมาณเราได้ยึดไว้เป็นกฎเป็นเกณฑ์มาจนากระทั่งถึงสมัยปัจจุบันนี้หากว่าไม่มีหลักฐานไม่มีกฎเกณฑ์เลยนะั่นเราจะหาล่องรอยไม่ได้เมื่อพระทหตรท่านทิ้งไปหมดแล้ว <c oughs> นี่เราพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้วนี่เรื่องหัวข้อเป็นยังไงจังนี้เราทุกวันนี้นะเทศนเหหัวข้อที่ยกอันนี้ขึ้นมานะออกมาจากไหนไม่ร,รู้ละจาไม่ได้แล้วนะ เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ท่านมาไม่ทันกอจะท่านนั้นก็แสดงว่าผมแสดงผมพูดตั้งกว่านี้ที่สุดท่านมาไม่ทันมันนี่ตอนผมมานี่นกพ่อพูดตะกี้เนี้ยที่ยกอันนี้ขึ้นมาเนี่ยยกแง่อะไรขึ้นมาตอนนี้ะพาเนินเออพาดำเนินเขาจะได้บาล่ะพาดำเนินไม่ใช่พูดตั้งกว่านี้ท่านเพิ่งมาเมื่อเช้านี้ไม่ทัน ถ้าพูดถึงพระธรรมเนินพระพุทธเจ้าท่านพระธรเนินแล้วไล่ข้าป่าข้อเขาถ้ำนั้นย่อมผานั้นป่าช้าป่าโลกชัดถ้าจะอยู่ที่นั้นถ้าท่านจึงทําเป็นเหมือนตัวเหมือนผ้าขี้ริ้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านสลับออกหมดเพราะเวลาชามหากษัตริย์เจฐีย์ดุมพีที่ออกบวชตามพระพุทธเจ้านีนน้มีมากมายกายกองและท่านเหล่านี้ เป็นพระสบุคคลก็มากต่อมากเช่นยกตัวอย่างท่านพระมห,หากบินนี่เป็นต้นท่านก็เป็นพระมห,หากระตันอย่างนั้นแหละท่านพระําเนินแล้วองค์นั้นบรรลุอยู่ในเขาลูกนั้นองค์นั้นบรรลุทำบรรลุบรรลุบรรลุนี้ส่วนมากจะพูดถึงอรหัตตบุอรหัตภูมนะินะบรรลุอยู่ในถ้านั้นภูเขาลูกนั้นเลือ่อยมาเพราะมีแต่การปฏิบัติปฏิบัติก็แก้กิเลสไม่ใช่ไม่ใช่ทําเพื่อสังสมกิเลส พระกิเลสนี้ถ้าพูดที่เรื่องความฉลาดแหลมคมละเอียดละออแล้วไม่มีอะไรเกินกลัวแต่ทาทางกิเลสนอกัานไม่มีอะไรกลัวในโลกฐานนี้เป็นกิเลสเป็นเจ้าอำนาจทางนั้นเพราะฉั้นเวลาสอนท่านจึงสอนอย่างเสียบแหลมอย่างเฉียบขาดไม่มีใครเกินมาพูดแต่เจ้าแหละพระกิเลสประเภทใดพูดที่เจ้าม้วนเสือมันซะจนหมดจนหมดเท่าใดจะไม่มีอุบายสอนให้เหนือกิเลสกิเลสนะตถ้าพูดถึงเรื่องความฉลาดแหลมคมพูดถึงความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์เฉียบขาดไม่มีใครเกินระพูดธเจ้าแหละ เนี่ยหลักความจริงเราเชื่ออย่างนี้เลยเพราะผู้ปฏิบัติที่ผ่านแนวลบมาแล้วเป็นยังไงในสนามลบพูดได้หมดเนี่ยบนเวทีเป็นยังไงไอคนนั่นมันต่อยเป็นยังไงคนนี้วิธีต่อยเขาเป็นยังไงพวกนักมวยที่เก่งๆเ,เขารู้หมดแม้แต่คนดูยังรู้ฟังดิอันนี้ก็เห็นเนี่ยพราะผู้ที่เจ้าเป็นเอก